กรี๊ดสนั่นเลยทีเดียวเมื่อสาวเฟ้ยปานวาดควงสองหนุ่มหล่อมาริโอกับหนุ่มไฟขาเอ้ยหนุ่มณเดชน์มาเดินแฟชั่นโชว์ในงาน Friday the Idol Project 2010 รอบชิงชนะเลิศ เพื่อค้นหาพรีเซนเตอร์และร่วมงานกับแคตตาล็อก Friday ภายใต้คอนเซปต์ช็อปสนุกลดสนั่นทุกเวลา โดยผู้ชนะฝั่ง Teen Idol คือสาวเตยพรทิวาและหนุ่มบอสโตนนท์ส่วน Kids Idol ได้แก่น้องพรีมชนิการและฝาแฝดน้องพอตเตอร์น้องพร้อม
เป็นการเปิดโอกาสให้กับคนไทยเราที่มีความสามารถได้มาแสดงความสามารถของตัวเองครับผม
ฐานะที่เราแบบเป็นแบบฮอตช่วยบอกเคล็ดลับแต่งตัวอัปเดตเทรนด์แฟชั่นยังไง
ก็เดี๋ยวนี้ก็เสื้อผ้ามีให้เลือกหลากหลายแบบมากเลยนะคะ ก็ขอให้สนุกกับการแต่งตัวแล้วกันค่ะ
โอ้ไม่มีเวลาครับก็บางทีก็ช็อปในอินเทอร์เน็ตบ้างอะไรเงี้ยครับ
ก็มีให้เลือกถึงหมื่นกว่ารายการด้วยกันนะคะ ก็แล้วก็มีให้ส่งถึงบ้าน
มีทุกอย่างครับตั้งแต่ เสื้อผ้าของเด็กตั้งแต่กระเป๋าตั้งแต่ชุดเครื่องนอนตั้งแต่เครื่องครัวนะครับพระเครื่องยังมีเลยครับลองเข้าไปดูครับ